สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับหมูบิวนะคะ วันนี้หมูบิวจะมาสอนวิธีกรีดฟองน้ำนะคะ เพื่อใช้สำหรับเพาะเมล็ดผักไฮโดรโปนิกนะคะ ค่ะ อันนี้คือใช้ไม้บรรทัดนะคะ ข้าง 3 แล้วก็ยาว 3 นะคะ เราจะใช้ไม้บรรทัดยาวเลยนะคะ กรีดเลยนะคะ ในเมื่อเราได้ข้าง 3 ยาว 3 แล้วนะคะ เราก็กรีดไปเลยค่ะ เราก็ใช้ปากกานะคะทำเส้นไว้นะคะ เพื่อง่ายต่อการกรีดนะคะ เราก็ใช้คัตเตอร์กรีดเลยค่ะ กรีดตามรอยที่เราขีดนะคะ แล้วก็กรีดตรงกลางค่ะ เพื่อเราจะหย่อนเมล็ดลงไปนะคะ ค่ะ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมูบิวชาแนลทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ